ชายโฉดชั้นเลิศกู้เหยียนโจว บังคับภรรยาของตัวเองให้หย่า เพียงเพื่อแต่งงานกับผู้หญิงเจ้าเล่ห์ ทำให้ฉันโมโหจนตาย ไม่แปลกใจเลยที่เธอจบไม่สวย ถ้าฉันเป็นนางเอก ฉันจะเซ็นชื่อแล้วเอาเงินไปทันที ภรรยา นี่ที่ไหนกัน เลี้ยงดู ทน นี่เป็นครั้งที่100ของเธอ ใช้การฆ่าตัวตายมาเป็นการขู่ฉัน ไม่หย่า ฉันจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไป ตอนแรกคือเธอปีนขึ้นเตียงของฉัน บังคับให้ฉันแต่งงานกับเธอ คุณกู้ ขอถามว่าคุณกับเธอมีความสัมพันธ์อย่างไร ขอถามว่าเธอคือใครครับคุณกู้ ขอถามผู้หญิงคนนี้บนเตียง เป็นแฟนของคุณหรือเปล่า หลังจากนั้นยังผลักหลิงสือหลินลงบันได เธออยากฆ่าเธอหรือ เธอทำร้ายคนอื่นไม่ได้ แต่ DW กลับใช้การฆ่าตัวตาย มาเป็นการขู่ฉัน โหดร้ายขนาดนี้ เธอไม่คู่ควรที่จะเป็นภรรยาของกู้เหยียนโจว ประโยคที่คุ้นเคยนี้ ชายโฉดชั้นเลิศกู้เหยียนโจว ฉันหลุดเข้าไปในนิยาย หรือว่าฉันเพิ่งจะอ่านนิยายดราม่าหนึ่งเล่ม นางเอกนิยายคือซูโม่ ซูโม่ เธออย่าคิดว่าการแกล้งโง่จะทำให้ไม่ต้องหย่า จะไม่ต้องหย่า นี่คือเอกสารการหย่า เซ็นชื่อเถอะ ไม่ถูกต้องนะ ทำไมฉันจำได้ว่านิยายบอกว่า นอกจากเอกสารการหย่า ยังมีเช็ค20 ล้านด้วย นี่คือ20 ล้าน รับประกันว่าเธอจะมีชีวิตที่สุขสบาย ไร้กังวล20 ล้าน ฉันทำงานจนตาย ก็ยังหาเงินได้ไม่ถึงขนาดนี้เลย ได้แล้วได้แล้ว ฉันรู้แล้วว่าเธอแต่งงานเข้าบ้านกู้ ก็เพื่อเงิน เงิน เจ้าของเดิมรักเขามากถึง ตายแล้วเกิดใหม่ เกลียดจนอยากจะขุดหัวใจออกมาให้เขา แต่สุดท้ายกลับต้องเจอรักข้างเดียว จบลงด้วยการตรอมใจตาย เอาล่ะถ้าฉันได้ร่างกายของเธอมา งั้นฉันจะระบายความแค้นนี้ให้เธอ ฉันต้องทำให้เขาเสียเลือดมากกว่านี้ 2,000 วิชา 20 ล้านน้อยเกินไป ฉันต้องการ200 ล้าน 200 ล้าน สู่เศร้า สู่จะวง เธอเพิ่งแต่งงานเข้าบ้านเรากู้ได้3 ปี ใน3 ปีนี้เธอได้ทำเพื่อบ้านเรากู้ มีส่วนร่วมมากแค่ไหน ยังอีก200 ล้าน เป็นคุณที่นอกใจมาก่อน ฉันแค่เอาคืนในสิ่งที่ฉันควรได้ แล้วก็เพื่อเจ้าของเดิม สนุกกับชีวิตที่มีความสุขและสวยงาม ส่วนคุณ คนที่รักคุณคุณไม่เห็นคุณค่า เพราะผู้หญิงเจ้าเล่ห์คนหนึ่ง ขาทั้งสองข้างที่ได้รับบาดเจ็บ บริษัทล้มละลาย สุดท้ายตายอย่างน่าสังเวช สมควรแล้ว ชายโฉดชั้นเลิศตาย คุณพูดว่าอะไร ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย คุณเอาเงินแล้วฉันจะไป บางที เมื่อกี้อาจจะเป็นแค่หูฟังของฉัน ส่งเร็วๆแล้วเซ็น เซ็นเร็วๆ ในที่สุดฉันก็จะเป็นมหาเศรษฐีแล้ว โอ้ตกใจจนแทบตาย ฉันยังคิดว่าใช้200 ล้านที่ได้มาใกล้จะบินหนีไปแล้ว เรือสำราญหรู ชั้นหนึ่ง พี่สาวคนสวยมาแล้ว เซ็นชื่อช้าแบบนี้ วันนี้ถึงคุณจะเตะ ก็ต้องเซ็นชื่อให้ฉันก่อน พี่ เหยียนโจว ซูคุณหนูไม่ได้ทำอะไรคุณใช่ไหม ซูโม่ฉันไม่คิดเลย คุณถึงกับใช้วิธีฆ่าตัวตาย บีบให้พี่ชายฉันยอมแพ้การหย่า กู้จือจือ น้องสาวของพระเอก ถูกชายโฉดชั้นเลิศหลอกลวงทั้งร่างกายและจิตใจ ติดโรคมาเต็มตัว บริษัทล้มละลาย ยังถูกชายโฉดชั้นเลิศแย่งไป ค่ารักษาที่เหลืออยู่เพียงนิดเดียว สุดท้ายหมดหวังกระโดดตึกฆ่าตัวตาย ช่างเป็นแม่ของคนโง่จริงๆ เปิดประตูให้คนโง่ ครอบครัวที่มีแต่สมองรัก ไม่มีทางช่วยแล้ว คุณพูดว่าอะไร จือจือ ฉันพูดอะไรไป ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย ใครสาปคุณ ไม่เพียงแต่โชคชะตาน่าเศร้า สมองยังใช้การไม่ได้ ช่างเถอะ เห็นคุณน่าสงสารขนาดนี้ ฉันจะไม่ถือสากับคุณแล้ว หลังจากตาย ก็จะไปที่หลุมศพของคุณ จุดธูปสักหน่อย พี่ชาย คุณได้ยินเธอพูดว่าอะไรไหม พูดว่าอะไร จือจือ คุณเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า เริ่มมีภาพหลอนแล้ว คุณซูไม่ได้พูดอะไรเลย หรือว่าที่ฉันได้ยิน คุณซู คุณร่างกายอ่อนแอเกินไป ให้ฉันช่วยคุณขึ้นเตียงเถอะ แกล้งทำเป็นช่วยฉัน แล้วก็ล้มลงโดยตั้งใจ บอกว่าฉันผลักเธอ วิธีการขอเงินที่ต่ำต้อยแบบนี้ เด็กประถมไม่เล่นกัน ผู้เขียนมีปัญหาในหัว ถึงเขียนเรื่องราวน้ำเน่าแบบนี้ออกมาได้ เป็นไปไม่ได้ ซือหลินไม่ใช่คนแบบนั้น คนที่มีใจร้ายกาจ กล้าบอกว่า ถูกเธอพูดถูกจริงๆ กล้าพูดว่าเธอพูดถูกจริงๆ นี่มันเป็นไปได้ยังไง เหยียนโจอย่าโทษเธอเลย เป็นความผิดของฉันเอง ที่ทำให้ล้มลง แน่นอนว่าไม่สามารถโทษฉันได้ คุณซูหมายความว่าอย่างไร ฉันแกล้งทำเป็นล้มเอง แล้วจะไปใส่ร้ายคุณเหรอ ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะ คุณซู ฉันรู้ว่าคุณเพราะเหยียนโจ เรื่องการหย่ากับคุณ มีความรู้สึกไม่ดีต่อฉัน ฉันกับเหยียนโจรักกันจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้นเขาให้คุณ200 ล้าน เพียงพอสำหรับชีวิตครึ่งหลังของคุณ สุขสบายไร้กังวลแล้ว ซือหลิน อย่าพูดมั่ว ซือหลินเคยช่วยชีวิตฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณเธอ แต่หลังจากแต่งงานกับซูโม่ ฉันกับเธอรักษาระยะห่างมาตลอด ไม่มีการรักกันแบบนี้ สัญญาว่าจะแต่งงานกับเธอ ก็เพื่อเป็นการตอบแทน ความมีพระคุณในวันนั้น ใช่แล้วเช็ค เซ็นเถอะเซ็นเถอะ เซ็นให้เร็ว หลังจากเซ็นเสร็จ เธอก็จะสามารถอยู่กับรักแรกของเธอ ครองรักกันอย่างมีความสุข เกือบลืมเรื่องสำคัญ เซ็นเถอะเซ็นเถอะ มองฉันทำไม เหยียนโจว200 ล้านใช่ไหม ใช่แล้วเธอคงไม่อยากเปลี่ยนใจใช่ไหม เราเพิ่งพูดตกลงกันเมื่อกี้200 ล้านนี้ฉันจะจ่าย อินปาน ดีมากดีมาก คุณหลินช่างมีน้ำใจจริงๆ ฉันขออวยพรคุณหลินที่นี่ ให้คุณกู้มีความสุขจนแก่เฒ่า มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง ผูกมัดกันอยู่ด้วยกัน ชายโฉดชั้นเลิศและสาวสวยแบบนี้ ก็อย่าให้พวกเขาออกมาทำร้ายคนอื่นเลย พี่ซือหลิน เธอไม่คุ้มค่ากับ200 ล้านเลย แค่ได้อยู่กับเหยียนโจว เงินแค่นี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ดูสิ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  การแสดงนี้ไม่แปลกใจเลยที่หลอกชายโฉดได้ ไม่เพียงแต่ทำให้ชายโฉดขาเป็นอัมพาตและบริษัทล้มละลาย สุดท้ายยังตายอย่างน่าสงสาร สุดท้ายแล้วซิลินก็ยังเป็นภรรยาของฉันอยู่ ฉันกับเธอหย่ากัน เงินนี้ไม่ต้องให้คุณจ่ายก็ได้ ฉันไม่ถือสา จือจือ คุณพาเซลีนกลับคืน ดูว่าเธอเจ็บตรงไหน ไปกันเถอะ น้องซีลิน หลายปีมานี้ ฉันคิดเสมอว่าเซลีน เป็นคนอ่อนแอและใจดี วันนี้ดูเหมือนว่า เธอที่เคยเห็นเมื่อก่อน อาจจะไม่ใช่ความจริง เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับบ้าน ฉันจะไม่อยากกับการแต่งงานนี้ ฉันและจือจือได้ยิน เสียงในใจของเธอ ฉันต้องการทำให้ชัดเจนว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และเรื่องที่เธอพูดถึง ว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ ถ้ามันเป็นความจริง ฉันต้องหาวิธีเปลี่ยนโชคชะตา ทำไมคุณถึงไปแล้ว ทำไมถึงไม่หย่ากัน200 ล้านของฉัน ยังไม่หย่าจริงๆ คุณลองคิดดูอีกสักหน่อยไหม ฉันให้คุณลด 20% ลด 30% ลดราคา จริงๆ แล้วไม่สามารถลดได้อีก อย่าพูดมากเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับบ้าน เจ็ดจูโตโมอิมูเมะ ไก่7ตัวราคาเท่ากับไก่ตัวเดียว รายงานพบขนสุนัข7เส้น ไก่ตัวใหญ่ที่มีข่าว7ตัว รถบรรทุกทราย อะ นี่มันรองเท้าและเสื้อผ้าขาดอะไรเนี่ย ว้าว คนคนเดียวจริงๆสามารถเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ได้เหรอ เธอไม่ใช่คนที่ชอบใส่รองเท้าส้นสูง ขึ้นรถเถอะ ใครพูดว่าชายโฉดชั้นเลิศจะเสียใจ บางครั้งก็สามารถใช้เป็นโล่ได้ดีนะ เธอจะดื่มในอนาคต ถ้าฉันได้ยินอีกครั้ง เธอพูดว่าฉันเป็นชายโฉดชั้นเลิศ ฉันพูดอะไรไปเหรอ ขึ้นรถ ว้าว นี่คือสิ่งที่เห็นในนิยายโทรทัศน์ ที่จะได้เห็นรถหรูใช่ไหม เก้าอี้นี้และการตกแต่งภายในนี้ คนขับรถ นั่งด้านหน้า โอ้ย พี่ชายไม่ต้องกังวล ที่นั่งข้างคนขับนี้เป็นของภรรยา ความสัมพันธ์ของเราสองคนไม่ค่อยเหมาะสม นั่งด้านหน้า ไม่เช่นนั้นเงิน200 ล้านของเธอ ก็อย่าหวังเลย ไหนจะเปลี่ยนเป็นคนอื่น ชัดเจนว่าเป็นการฆ่าตัวตาย สมองเสีย เธอมองไปทางไหน ฉันให้เธอใส่เข็มขัดนิรภัย ผูกให้ฉันหน่อย โอ้ นั่นไม่ใช่การใส่เข็มขัดนิรภัยเหรอ ไปแล้ว ใหญ่จัง ดอกไม้นี้ไม่เลว เฮ้ ซูโม่ อุ๊ย ฉันชอบกินวอลนัทที่สุด อร่อยไหมเธอกินไหม ฉันเก็บมันมาหลายปี วอลนัทโบราณก็หายไปแบบนี้ ซูโม่ ฉันไม่สนว่าเธอจะมีปัญหาทางจิตหรือเปล่า ของในบ้านต่อไป อย่าไปแตะต้องมันมั่วๆ ถ้าทำเสีย ขายเธอไปก็ยังจ่ายไม่ไหว อยู่เฉยๆให้ดีนะ คนบ้าโมโหไม่มีเหตุผล
无缘无故发脾气。
อุ๊ย200 ล้านเลยนะ หิวจัง แต่ตอนนี้ไม่มีเงินเลย เงินของเจ้าของเดิม เอาไปช่วยครอบครัวแล้ว มีแล้ว สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิงต้องการย้ายอะไร ทุกคนเข้าไปกันเถอะ ไปดีๆ ย้ายทั้งหมดนี้ออกไปให้ฉัน อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ ทั้งหมดนี้เจ้าของเดิมเลือกเอง จ้องมองบริษัทตกแต่งแบบไม่หลับไม่นอน บ้านแต่งงานที่เร่งทำออกมา จะพูดอะไรก็ไม่สามารถลดราคาได้ กู้เหยียนโจชายโฉดชั้นเลิศคนนี้ เจ้านายย้ายอันนี้ออกไป คุณผู้หญิง อันนี้เราไม่รับนะ นี่ให้เธอ ขอบคุณ ห้ามให้กับชายโฉดชั้นเลิศและผู้หญิงสวยเด็ดขาด เก็บไว้สักนิด แม้แต่ไม้กวาดก็ไม่ได้
微信到账100万元。
ในที่สุดก็มีอาหารกินแล้ว คุณผู้หญิงจะจัดการกับพวกนี้ยังไง นาฬิกาเรือนนี้ยังคงเป็นตอนที่นางเอกเรียนมหาวิทยาลัย ของขวัญวันเกิดที่ให้กู้เหยียนโจว ตอนนั้นเธอทำงานหนักเพื่อของขวัญวันเกิดนี้ ประหยัดใช้จ่ายมาเกือบครึ่งปี ความตั้งใจของเจ้าของเดิม จริงๆแล้วเหมือนเอาไปให้หมากิน มีแล้ว ผ่านไปผ่านมาอย่าพลาดนะ กลุ่มบริษัทกู้ ของส่วนตัวของกู้เหยียนโจว ขายของเก่าราคาถูก ราคายุติธรรม ไม่โกงทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ถ้าของปลอมจะชดใช้10 เท่า น่าจะเป็นคนโกง กู้เหยียนโจวมีของส่วนตัว เธอจะเอามาได้ยังไง ก็แค่ไป อ้าวคุณผู้หญิง คำพูดไม่สามารถพูดแบบนี้ได้ พวกคุณรีบมาดูเร็วๆ ฉันมีหลักฐานนะ นี่มันจริงนะ แล้วพวกของเหล่านี้ก็เป็นของส่วนตัวของกู้เหยียนโจวใช่ไหม แน่นอน รีบมาดูของของกู้เหยียนโจวล่ะ ที่นี่ที่นี่ ไว้ที่ไหนก็ได้ ในเรื่องนิยายเคยกล่าวไว้ว่า กู้เหยียนโจวคือคนที่ทำให้ผู้หญิงทุกคนในเมืองเอ คนในฝัน ชายที่เหมาะสมที่สุด กู้เหยียนโจว คุณคิดว่าคุณไม่ให้เงินฉัน จะทำให้ฉันลำบากได้เหรอ ฝันไปเถอะ ใครให้ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน น่ารักจอมโวยวาย ประธาน คุณนาย เธอกำลังอยู่ข้างล่างบริษัทเรา เธอมาที่บริษัททำไม บอกเธอว่าฉันยุ่งมาก ให้เธอกลับไป ประธาน คุณนาย เธอไม่ได้มาหาคุณ ไม่ได้มาพบฉัน เธอมาขายของส่วนตัวของคุณ คุณพูดว่าอะไร นี่คือสิ่งที่ฉันได้มาก่อน ฉันมาก่อน ฉันมาก่อน ฉันได้มาก่อน ให้ฉัน ฉันแย่งมาได้ ยินดีด้วย ยินดีด้วยกับแขกรับเชิญหมายเลข1ของเรา รับเข็มขัด1เส้น มา ด้านล่าง สินค้าที่เราจะนำออกมา ก็คือ กางเกงในของกู้เหยียนโจว บนนี้ยังมีกลิ่นของชายในฝันของพวกคุณ ดมดูสิ รับรองว่าจริง ซูโม่ กู้เหยียนโจว พระเจ้านี่คือกู้เหยียนโจวจริงๆ พระเจ้า กู้เหยียนโจว พระเจ้า เหยียนโจว เข้า ไม่ใช่ ที่ตามไม่ใช่ฉัน ทำไมคุณลากฉันวิ่ง คุณยังกล้าพูดอีกเหรอ ถ้าไม่ใช่คุณที่ทำเรื่องบ้าๆ ฉันจะไปยุ่งเกี่ยวกับกลุ่มคนบ้าบอพวกนี้ ถ้าไม่พูดถึงความจริง ฉันจะทำเรื่องแบบนี้ได้เหรอ คุณไม่มีความผิดเลย ทิ้งฉันไว้คนเดียว ทิ้งไว้ที่บ้านเปล่าๆ ฉันเกือบจะอดตายแล้ว ถ้าไม่ใช่คุณที่ไม่ให้เงินฉัน ฉันก็คงไม่จนขนาดนี้ แม้แต่ข้าวยังซื้อไม่ไหว ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของคุณ ความผิดของฉัน อะไร พี่ชาย คุณดู ขโมยทำลายบ้านคุณ แม้แต่ไม้กวาดก็หายไป ไม่ได้ขโมยที่ดินของคุณ ถ้าขโมยไปก็ยังดี คุณยังกล้าหัวเราะอีกเหรอ ที่คุณทำ อ้าวไม่ใช่ คุณเป็นบ้าเหรอ ซูโม่ ฉันรู้ว่าพี่ชายฉันหย่ากับคุณ คุณเสียใจมาก แต่คุณก็ไม่สามารถใช้วิธีแบบนี้ เพื่อประกาศอำนาจของคุณ จือจือ คุณอย่าพูดแบบนี้ คุณซู เธอไม่ใช่คนแบบนี้ แล้วฉันเป็นคนแบบไหน คุณซูมีโชคชะตาที่ต้องมีในที่สุด ชีวิตไม่มีเวลาไหนที่ต้องบังคับ บางคนก็คือสิ่งที่คุณบังคับในชีวิตไม่ได้ เธอนั้นหน้าหนาเหมือนกำแพง เธอนี่หน้าด้านจริงๆ และไม่ใช่แค่ครั้งนี้ อีเซอร์ พี่ชาย ทำไมคุณไม่ให้ฉันพูดล่ะ เธอใส่ยาลงในอาหารของคุณ แล้วยังบังคับให้คุณแต่งงานกับเธอ ทั้งเมืองเจียงใครไม่รู้ ก็คือ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ คุณกับพี่สาวซือหลินแต่งงานกันไปนานแล้ว เป็นเพราะฉันกับเหยียนโจวไม่มีโชค พี่สาวซือหลินคุณเป็นคนใจดีและมีน้ำใจ คุณกับพี่ชายของฉันเป็นคู่กัน คุณกับพี่ชายของฉันคือคู่ที่เหมาะสมที่สุด ฉันขอแนะนำให้คุณรู้จักตัวเองหน่อย รีบไปให้พ้นจากที่นี่ ฉันยินดีที่จะหย่ากับเขานะ เป็นเขาที่ไม่ยินยอม อ้าวไม่คิดเลยว่าคุณตระกูลกู้ จะไม่มีแม้แต่ค่าหย่า200 ล้าน ก็ไม่สามารถจ่ายออกมาได้ แค่นี้ยังอ้างว่าตนเป็นประธานบริษัทกู้ที่มีมูลค่าหมื่นล้าน เหยียนโจว แม่ คุณจริงๆไม่อยากหย่ากับเธอเหรอ แม่ ฉัน คำสอนของตระกูลกู้ ภรรยาที่ดีทำให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง3 รุ่น ผู้หญิงที่มีใจร้ายกาจแบบเธอ ไม่คู่ควรที่จะอยู่ในตระกูลกู้ของเรา แม่ของกู้เหยียนโจว ด่าเถอะด่าเถอะ ใช้โอกาสนี้ด่าให้เต็มที่ ด่าอีกสักหน่อย1 ปีต่อมาลูกชายคนโตถูกผลักตกจากตึก ลูกสาวจมน้ำ ลูกชายคนเล็กถูกขุดตาและไต สามีถูกถอดท่อออกซิเจน ตัวเองก็เป็นมะเร็งเต้านมระยะสุดท้าย คงจะด่าไม่ออกแล้วล่ะนะ ซูโม่ เธอ ซูโม่เธอ ที่ฉันได้ยิน หรือว่านี่คือเสียงในใจของซูโม่ ฉันจะไม่มีวันให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้น เดี๋ยวฉันจะพาแม่ไปตรวจที่โรงพยาบาล ซูโม่เธอหมายความว่าอะไร เธอพูดอะไรมั่วๆอยู่ ฉันจะถูกขุดตาและไตได้ยังไง แม่ฉันสุขภาพดีขนาดนั้น จะป่วยได้ยังไง พี่ชายคนนี้ ฉันเห็นสีหน้าของคุณดูเขียว คงไม่ใช่เพราะมีเมฆเขียวอยู่เหนือหัว เส้นทางความรักมันขรุขระนะ อะไร โอ้ เธอหมายความว่าอะไร คนโง่นี่ยังถามว่าอะไรอยู่ หมายความว่า บนหัวของคุณมีทุ่งหญ้าเขียวขจี ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้อีกเหรอ เด็กนี่ กลัวว่าเวลาที่เกิดมา ไม่ได้เปิดสติปัญญาใช่ไหม ไม่แปลกใจเลยที่โดนหักหลัง ชัดเจนว่าเป็นคนที่ใช้สมองไม่ค่อยได้ แฟนของอีเซอร์ จริงๆแล้วทำให้เขาถูกหักหลังแล้ว ซูโม่คุณกล้าพูดว่าฉันโดนหักหลังเหรอ ฉันจะฆ่าคุณ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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  คุณซู ฉันรู้ คุณไม่เคยชอบอี้เซอเลย แต่คุณก็ไม่สามารถสาปแช่งแฟนของเขาอย่างไร้กาจได้ ฉันสาปแช่งเขา โอ้น่าสงสาร เขายังไม่รู้เลย แฟนสาวของเขาเพิ่งลงจากเตียงของผู้ชาย ยินดีด้วยนะ แฟนของคุณจะมีแฟนผู้ชายคนอื่นแล้ว ซูโม่ฉันจะฆ่าคุณ โอ้ใจเย็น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  พี่ชายคนนี้ แฟนของคุณ กลัวว่าเพิ่งกลับมาจากไทยใช่ไหม อุ้ยใจใหญ่จริงๆ กล้าพาแฟนที่กลับมาจากไทยเข้าบ้านด้วย แต่การผ่าตัดแปลงเพศที่ไทยนี่ก็สุดยอดจริงๆ มันเก่งมากจริงๆ คนนี้ยังไม่เห็นอะไรเลยจนถึงตอนนี้ ทำไมคุณถึงนั่งคุกเข่าล่ะ เหยียนโจและจือจือ มามามา เธอเป็นอะไรไปกันแน่ สมองเสียจนคิดจะฆ่าตัวตาย แล้วทำไมล่ะ ฉันได้ยินเสียงในใจของเธอ พวกคุณได้ยินไหม ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เธอพูดเป็นความจริง แล้วพี่ชายคนที่สองของคุณล่ะ ก็ประมาณนั้น พี่ชายคนที่สองของคุณ ฉันจำได้ว่าพี่ชายคนที่สองเคยบอกฉันไว้ แฟนของเขาดูเหมือนว่าเธอจะกลับมาจากไทยจริงๆ เป็นไปไม่ได้ จะเป็นไปได้ยังไง คุณซูคุณทำเกินไปหน่อยแล้วนะ คุณจะใส่ร้ายแฟนของเขาได้ยังไง คุณช่วยได้ไหม เอาอุปกรณ์ที่อยู่ในปากคุณออก แล้วค่อยพูดกับฉันอีกที ขอโทษนะคะพี่ซือหลิน ฉันอดไม่ได้ เหยียนโจว ฉันแค่พูดความจริง เธอทำให้ฉันอับอายแบบนี้ การเตือนที่ดีของพวกคุณ เรียกว่าการดูถูกนะ ซูโม่เธอพูดแบบนี้ได้ยังไง แต่มันก็เกินไปหน่อยนะ รีบขอโทษหลินซือหลินเถอะ ซูโม่อย่าพูดแบบนี้เกี่ยวกับเธอเลย วิธีการพูดของหลินซือหลิน มันก็เป็นแบบนี้มาตลอด โอ้โห เธอยังมีความคิดแบบนี้อยู่เหรอ พูดแทนคนอื่นอีกนะ มีเวลานี้ ดูแลตัวเองให้ดีเถอะ เธอนึกว่าคนอื่นเป็นรักแรกเหรอ คนอื่นกลับมองเธอเป็นตู้ ATM รอแต่จะฉกบริษัทของเธอไป ส่งเธอลงนรกเลยนะ หลินซือหลินเคยช่วยชีวิตฉัน เธอเป็นคนดีมาตลอด เธอจะทรยศฉันจริงๆเหรอ หลินซือหลินชอบพี่ชายฉันมากขนาดนั้น เธอจะทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ใช่แล้วใช่แล้ว หลินซือหลินอยากแต่งงานกับกู้เหยียนโจมาตลอด เธอจะไม่ทรยศกู้เหยียนโจหรอก คุณซูฉันรู้ เธอเป็นแบบนี้เพราะกู้เหยียนโจ เรื่องการหย่ากับเธอกำลังโทษฉันอยู่ อย่าโกรธเลย ฉันขอโทษด้วยชานะ ขอโทษคุณ คุณซู ไม่ยอมรับชาของฉันเลย ไม่อยากให้อภัยฉันเหรอ
我吗？
อยากเล่นแบบนี้อีกแล้วเหรอ แค่เธอขยับก้น ฉันก็รู้ว่าเธอจะทำอะไร ฉันมองเห็นทุกอย่างจากมุมมองของพระเจ้า ผู้หญิงที่ถูกเลือกจากสวรรค์ อย่าคิดจะเล่นกลในหน้าฉัน คุณหลิน ถ้าเธอหยุดตอนนี้ บางทีฉันอาจจะให้อภัยเธอ ถ้าเธอยังดื้อดึงอยู่ ก็อย่าโทษว่าฉันใจร้าย เหยียนโจว คุณซูไม่ยอมรับการขอโทษของฉัน จะทำยังไงดี ซูโม่ เธอก็มีน้ำใจดี ถ้าไม่อย่างนั้นก็ดื่มเถอะ ใช่ใช่ เธอก็ดื่มเถอะ ดื่มเถอะ แค่ชาแก้วเดียว ไม่แปลกใจเลยที่ครอบครัวนี้ตายอย่างน่าสงสาร ไอคิวแบบนี้ นี่คือระดับที่ไปนรก ไม่ต้องดื่มน้ำซุปของเมิ่งโปเลย อ้า อ้า ชานี้มีการใส่ยา ก็เก็บไว้ดื่มเองเถอะ ชานี้จะไม่ใส่ยาใช่ไหม โหดร้ายเกินไป ทำไมเธอถึงตื่นเต้นขนาดนี้ แค่ชาเอง คุณจะไม่ใส่ยาในนั้นจริงๆใช่ไหม คุณขาดสติไปแล้วหรือ ในงานนี้มีผู้ชายแค่สองคน ยาอารมณ์ในสถานการณ์แบบนี้ จะทำให้ใครรู้สึกไม่ดีล่ะ เหยียนโจว เรื่องแบบนี้ ฉันก็ไม่สามารถบังคับได้ คุณไปขอร้องพี่สะใภ้เถอะ เพราะเธอคือผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง ซือหลิน ไม่ใช่ว่าคุณป้าไม่ช่วยคุณ นี่มันจริงจังมาก เป็นเรื่องของคนหนุ่มสาว เรื่องระหว่างพวกเขาเองฉันก็ไม่ควรเข้าไปยุ่ง คุณยังไม่ไปอีกเหรอ ถ้าคุณยังไม่ไปอีก จะมียาแบบนี้ ชานี้อาจจะมีผลแล้วนะ จือจือ เหยียนโจว คุณป้า ฉันมีธุระนิดหน่อย ฉันขอตัวไปก่อนนะ คุณพูดกับคุณซูให้ดีนะ เธอจะต้องยอมรับการหย่าร้างแน่นอน ในชานี้จะไม่มีอะไรจริงๆใช่ไหม เธอพูดว่าใช่มาสองครั้งแล้ว เมื่อกี้ซือหลิน รีบออกไป นั่นไม่ใช่เหรอ แน่นอนว่าใช่ เหมือนพี่ชายคนที่สอง มีหญ้าเขียวขจีอยู่บนหัว หลังจากนี้หมวกสีเขียวใบนี้ ก็จะเป็นของคุณที่จะสืบทอดแล้ว ความรักคือแสง